สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลนะครับก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาประมาณเที่ยงกันเลยนะครับ วันนี้นะครับอัปเดตให้กับแฟนอาร์เซนอลก่อนนะครับเพราะว่าเรื่องราวของ สโมสรอาร์เซนอลนั้นเข้มข้นนะครับ อันดับแรกนะครับดีลของดีแคไรส์นะครับที่อาร์เซนอลนะครับจะปิดดีลได้เป็นเต็งหนึ่งเนี่ยมาตลอดทั้งเดือนนะครับ มันอาจจะจบลงแค่ ไม่กี่วัน นะครับเมื่อวานนี้ผมทำข่าวให้กับแฟนแมนซิตี้ไปเนี่ย คือเขาจะเอาดีแคไรส์ และดีแคไรส์ก็มีโอกาสไปอยู่กับแมนซิตี้ด้วยนะครับล่าสุดนี่คือดีลเนี่ย มีโอกาสปิดเย็นนี้ เร็วมากครับการที่แมนซิตี้จะซื้อใครอ่ะ เทคนิคเขาไม่ได้มีอะไรเลย คือถ้านักเตะอยากมาแมนซิตี้เขาจะยื่น ถ้าไม่อยากมาไม่ต้องยื่น เขาจะถามประโยคนี้เลย แล้วเขาพร้อมอ่ะ พร้อมยื่นเลยนะครับในขณะที่อาร์เซนอลเองเนี่ยคาราคาซังเกี่ยวกับเงินที่ต่อรองกันไปต่อรองกันมานะครับวันนี้ลองฟังบทความดูนะครับแต่ดีลที่จะสำเร็จก็มีนะ ตอนนี้นะครับดีลใกล้จะเสร็จละสำหรับดีลของนักเตะกองหลังนะครับยูเรนทิมเบิลนะครับ ขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เรื่องราวเยอะนะครับเรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลกันในช่วงเย็นวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับวันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของ ยูเรียนทิมเบิลนะครับ อาร์เซนอลนะครับได้ผลักดันดีลของยูเรียนทิมเบิลนะครับ วันนี้ให้เสร็จให้ได้ ถ้าไม่งั้นต้องเป็นพรุ่งนี้ อาร์เซนอลได้เตรียมยูเรียนทิมเบิลไว้เป็นแผนโครงสร้างระยะยาวแห่งอนาคต แน่นอนครับการเจรจากับอาร์เซนอลกับอาแจกแง่บวกอยู่แล้วนะครับก็บรรลุข้อตกลงผมใช้คำนี้นะ สโมสรอาร์เซนอลนะครับบรรลุข้อตกลงในการเจรจากับยูเลียนทิมเบิลนะครับซึ่งอาแจ็กซ์ ไฟเขียวให้ย้ายนะครับไฟเขียวให้ย้ายอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงกับยูเลียนทิมเบิล ในดีลนี้จะแตกต่างไปจากดีแคไลท์ ในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าอาร์เซนอลนะครับทำงานหนักนะครับดำเนินการเต็มรูปแบบ เงื่อนไขส่วนตัวกับทิมเบิลเสร็จแล้วนะครับ และที่แน่ๆนะครับการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเป็นขั้นตอนสุดท้ายนั้นกำลังจะดำเนินการนะครับ ในส่วนของยูเลียนทิมเบิลนะครับกับการย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับแหล่งข่าวจากเดเทเลกราฟรายงานว่า ทิมเบิลเนี่ยได้ตั้งเป้าไปที่อาร์เซนอลตั้งแต่แรก ถึงแม้ว่าจะมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลก็ตาม อาร์เซนอลนะครับจะเสนอราคานะครับยูเลียนทิมเบิลที่ 51.5 ล้านปอนด์ 51.5 ล้านปอนด์ ดีลนี้นะครับจะจบ ยูเลียนทิมเบอร์นะครับเป็นที่ชัดเจนตั้งแต่ช่วงจบฤดูกาลแล้ว ผมต้องการย้ายออกจากทีม อาแจ็กซ์ มันเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนจบฤดูกาลเพราะสัญญาคือการย้ายทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับ อาแจ็กซ์ไม่ประสบความสำเร็จในฤดูกาลที่ผ่านมา ดังนั้นนะครับ ยูเลียนทิมเบอร์นะครับจะกลายเป็นนักเตะใหม่ของอาร์เซนอลนะครับจะเป็นนักเตะใหม่ของอาร์เซนอลนะครับก็จริงๆแล้วนะครับมีบทความเยอะมากมายแต่ผมจะสรุปเลยนะครับว่า อาร์เซนอลจะจ่ายเงิน 51.5 ล้านปอนด์นะครับในการปิดดีลนะครับรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีแคไรส์กันนะครับก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่าดีลปลาเหมือนปลาในมหาสมุทรนักเตะเนี่ยครับหาปลาตัวนั้นให้เจอนะครับ กาเบรียลบาลาฮอลนะครับก็ได้ออกมาเตือนอาร์เซนอลนะครับว่าการที่พวกเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะปิดดีลไรซ์ตั้งแต่วันแรกๆแต่ทำไม่สำเร็จนะครับ มันอาจจะต้องเสียไรซ์ไป สิ่งที่อาร์เซนอลนะครับต้องทำใจคือเวลานี้นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดต้องการ100ล้านปอนด์และต้องการส่วนเสริมอีก15ล้านปอนด์ นี่คือต้นเหตุนะครับว่าการจ่ายเงินล่วงหน้า100ล้านปอนด์บวกส่วนเสริม15ล้านปอนด์อาร์เซนอลไม่โอเค ตอนนี้ การเจรจากับแมนซิตี้อ่ะ ไรซ์ไปแสดงตอนนี้ไรซ์เนี่ยกลายเป็นเป้าหมายของแมนซิตี้ สิ่งที่แฟนอาร์เซนอล ต้องทำใจอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้แมนซิตี้เนี่ยเขาจะเอาชนะอาร์เซนอลได้ เพราะตอนนี้นะครับเป๊ปต้องการใครนะครับใครก็อยากไปทำงานกับเป๊ป เพราะเขาได้แชมป์ยุโรป และทีมของเป๊ป ไม่มีกำลังลดลงเลยยกเว้นการออกไปของกุนโดกัน แต่ถ้าเกิดเขาได้ดีแคไรส์นะ มันตอบโจทย์ ข่าวที่ confirm มี2สื่อนะครับก็คือโดยจาลูก้าดิมาซิโอได้กล่าวไว้เมื่อช่วงเช้าคือไรซ์กำลังไปที่ซิตี้ และบรรลุข้อตกลงขั้นสุดท้ายกับเวสต์แฮมแล้วด้วยแมนซิตี้นะครับ ในขณะที่คาวาชโชเฮโคนักข่าวของ Sky Sport ยืนยันนะครับว่าเกมสุดท้าย คือเกมสุดท้ายในที่นี้หมายถึงว่า เขาจะจ่ายเงินกันละ แมนซิตี้เนี่ย นะครับเขาก็ยืนยันว่าเป๊ปกาดิโอล่านะครับต้องการที่จะเซ็นสัญญากับดีแคไรส์ คือจบโควาซิตอ่ะ25 ล้านปอนด์ไปแล้วนะครับเมื่อวานนี้ผมทำข่าวตอนนั้นเนี่ยนะไลฟ์ขึ้นเด้งขึ้นมาเลยครับแต่ผมไม่มีข้อมูลของไลฟ์มากมายนัก เดี๋ยวถ้าวันนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดนะก็จะอาจจะทำให้นะครับเดี๋ยวลองดูปริมาณข่าวก่อน ทีนี้บทสรุปสำคัญดีแคไรส์ครับก็คือเขาอาจจะไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ 100 ล้านปอนด์บวกส่วนเสริม 15 ล้านปอนด์นี่คือเงื่อนไขการปิดดีลดีแคไรส์ครับที่อาร์เซนอลทำไม่ได้นะครับก็ดีแคไรส์ครับกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด245 นัดยิงไป 15 ประตู 13 แอสซิสต์นะครับแล้วก็เป็นนักเตะมิดฟิลด์ holding ball ทีมชาติอังกฤษที่เก่งที่สุดนะครับอาร์เซนอลตอนนี้เหรอ ตัวเลือก ผมจะคุยในบทความนี้ไปเลยนะครับถ้าอาร์เซนอลไม่สามารถเซ็นสัญญากับดีแคไรส์เขาจะต้องกลับไปรื้อฟื้นดีลของโมเสสไครเซโดทันทีซึ่ง ซื้อไครเซโดได้เลยครับ 75 ล้านปอนด์75 ล้านปอนด์เซ็นสัญญากับไครเซโดได้เลยนะครับตอนนี้เชลซียังปิดไครเซโดไม่ได้เชลซีกำลังเร่งอย่างเต็มที่ และถ้าวันนี้ไลท์นะไปอยู่กับแมนซิตี้นะเชลซีจะต้องโดดเข้าหา อาร์เซนอลจะโดดเข้าหาโมเสสไคเซโดทันที นะครับ ส่วนอีกคนนึงก็คือดีลของมาตินซูบิเมนี่ เนี่ยเคยตกเป็นข่าวว่าเกือบไปอยู่กับอาร์เซนอล53 ล้านปอนด์นะครับ ซูบิเมนี่เนี่ยกาบี้ยังบอกเลยครับกาบี้ของบาร์เซโลนานะเขาเป็นนักเตะที่เราต้องการนะครับก็คือเขาอยากได้กาบี้อ่ะคือกาบี้อยากได้มาตินซูบิเมนี่มาเล่นนะครับอาร์เซนอลจะดูไปที่ดีลเนี้ย53 ล้านปอนด์ซื้อได้สบายมาก อีกดีลนึงใครเนี่ยจำไม่ได้ <laughs> นั่งไปนั่งมาโอ้โหนี่เปิดข่าวเยอะมากครับตามให้แฟนอาร์เซนอลเอา2ดีลนี้ละกัน ถ้าไม่ได้ไลท์นะอาร์เซนอลจะไปเซ็นสัญญากับ โมเสสไครเซโดเดิม อีกเรื่องนึงผมบอกละเก็บปาเต้ไว้ ไม่ได้ไลท์ก็เก็บปาเต้ไว้แล้วไปเซ็นสัญญากับซูบิเมนี่หรือโมเสสไคเซโดก็เติมเต็มเหมือนกันนะครับก็ เรื่องราวของดีแคไรส์ครับก็น่าจะเป็นโอกาสของแมนซิตี้เขาล่ะนะครับก็ไม่ช่วยอะไรไม่ได้นะเพราะว่าเราว่าช้าเองแต่ว่าข้อเสนอก็น่าเห็นใจนะลิเวอร์พูลผมนี่มองตาปิบๆเลย100 ล้านยูโรบวกส่วนเสริม15 ล้านปอนด์นะครับโอ้ แพงแพงมากผมก็เข้าใจอาร์เซนอลนะโอ้เขาก็เซ็นสัญญากันดีลอื่นอยู่ใช้เงินเยอะครับแจ้งเรื่องราวของดีแคไรส์แบบละเอียดหมดแล้วนะครับประมาณนี้นะครับอาร์เซนอลไม่น่าจะได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็น เรื่องราวของเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเรื่องราวของ แฮร์รี่เคนเหรอแฮร์รี่เคนกับอาร์เซนอลนะครับ คือมันมีบทความของปีเตอร์คราวช์นะครับได้ออกมาปีเตอร์คราวช์เคยเล่นให้กับสเปอร์อ่ะ เขาบอกเลยว่าจริงๆแล้วทำไมเคนไม่ไปเล่นให้กับอาร์เซนอลล่ะ แล้วทำไมไม่ไปร่วมงานกับพอชล่ะ บทความนี้เคยพูดละ ผมเคยพูดครั้งนึงละว่า เขาอยากไปแมนยู ไปแมนยู เมื่อก่อนเนี้ย ตอนแมนซิตี้จะซื้อเคนอะ115 ล้านปอนด์115ถึง120 ล้านปอนด์ตอนนู้นนะครับแพงมากสเปอร์ก็ไม่ขายแต่วันนี้100 ล้านปอนด์นะครับก็ยังไม่ขาย มันเป็นเรื่องยาก ปีเตอร์เขายอมรับ ถ้าเขาไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่แรกนะ เขาจะได้แชมป์ไปตั้งนานแล้วล่ะเพราะว่าเคนเป็นนักเตะระดับโลก และทำไมถึงไม่ไปอาร์เซนอลล่ะ อาร์เซนอลก็ซื้อเคนได้เลยอะ แล้วก็เชลซีอีก ไปร่วมงานกับพอสต่อ ตามที่เราทราบกัน คือ เคนเนี่ยนะครับก็ยังคงคิดถึงแฟนบอลสเปอร์นะครับเขาจะไม่ย้ายร่วมทีมในลอนดอน ปีที่เขาก็บอกว่ามันคือสถานการณ์ที่แตกต่างไปนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยคุณเติมเต็มอาร์เซนอลเนี่ยคุณก็มีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก และคุณก็ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อันนี้มุมมองเรื่องความสำเร็จเลย แต่แล้วก็ตามนะครับมันก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์กับแฟนบอลแล้วก็เป็นเรื่องที่เลวี่ไม่ยอมขายเคนไง ดังนั้นนะครับเคนไม่ไปอยู่กับอาร์เซนอลเพราะเรื่องของสองเรื่องนี้แหละหลักๆเพราะว่าปีเตอร์เคาส์เองเคยอยู่กับสเปอร์ใช่ไหมเขาก็เคยเจอปัญหานี้เหมือนกันนะครับแต่เขามาจากลิเวอร์พูล ใช่ไหมตอนนั้นนะผมจำเรื่องราวของปีเตอร์เคาส์มากไม่ได้มากนะครับแต่เขาเล่นให้ลิเวอร์พูลครั้งละแต่เคยเล่นให้กับสเปอร์แล้วก็ที่สำคัญก็คือเคนนะครับในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลสุดท้ายถ้าอาร์เซนอลจะเซ็นฟรีเคนในฤดูกาลหน้า ก็เป็นเรื่องที่ทำได้เหมือนกันนะครับมันออกได้หลายด้านรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไคฮาเวิร์สกันนะครับไคฮาเวิร์สนะครับก็วันนี้นะครับกองหน้าวัย24 ปีอ่ะ คือทุกคนงงอ่ะ ว่าทำไมต้องไปทุ่มเงินไคฮาเวิร์ส ทำไมถึงไม่ปิดดีลดีแคไลท์ให้จบ แล้วค่อยไปเซ็นสัญญากับฮาเวิร์สซึ่ง ยังไงเขาก็ย้าย เพราะเขาขอย้ายออกเองไง จากเชลซีอ่ะ อาร์เซนอล แฟนอาร์เซนอลแล้วก็กูรูนักข่าวอ่ะที่ทำข่าวกับอาร์เซนอลอยู่เขาบอกเลยว่า65ล้านปอนด์น่ะ จริงๆแล้วถ้าเกิด65ล้านปอนด์นี้นะครับถูกไปสมทบกับดีลของดีแคไลท์ก็เป็นดีลที่ปิดดีลไปได้ตั้งนานแล้ว แต่อาร์เซนอลเนี่ยดันไปเสริมฮาเวิร์ส เพื่อ อะไร คำตอบคืออย่างนี้ครับในสื่อต่างประเทศเขาเขียนไว้ว่ามาร์ติเนลลี่และซาก้านะครับเป็นนักเตะระดับโลกแต่อยู่ ในรูปแบบของการโจมตี นะครับโจมตีในฝั่งของการโจมตีจากทางริมเส้น มาร์ติเนลลี่กับซาก้าเนี่ย แล้วโอเดนการ์ดก็เช่นกันในการเจาะทะลุเข้าไปอ่ะแต่สิ่งที่อาร์เตต้าต้องการคือ กองหน้าที่เล่นลึกเลยเล่นลึกเลยก็คือสามารถดวลกับกองหลัง1ต่อ1กันไปเลยเขาคิดว่าไคฮาเวิร์สเป็นนักเตะคุณภาพสูงที่สามารถทำอย่างนี้ได้คือคุณเล่นหน้าเป้าสูงอ่ะ หน้าเป้าแล้วก็เล่นสูงไปเลยเขาเป็นกองหน้าที่เก่ง นี่คือจุดที่อาร์เซนอลซื้อฮาเวิร์สและทำไมไม่ปิดไลฟ์ก่อนอันนี้นักข่าวเขาก็ว่านะ ทีนี้มาฟังอีกบทความหนึ่งในส่วนของ พอปิดฮาเวิร์สเสร็จเนี่ยแน่นอนครับใน Instagram เมื่อวานนี้นะครับเจ้าเฟลิกก็ยินดีกับฮาเวิร์สนะครับที่ไปอยู่กับอาร์เซนอลนะแล้วก็การเลือกอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรหรอกแต่ว่าเป็นการเลือกที่ดีอ่ะแล้วฮาเวิร์สเป็นพรสวรรค์ที่โดดเด่น อาร์เตต้าค่อนข้างไว้ใจฮาเวิร์สในการเล่นกองหน้าตัวลึกอะเล่นหน้าเป้านี่แหละแต่เป็นกองหน้าที่เล่นลึกกับคู่กองหลังเซนเตอร์แบ็กไปเลยนะครับก็น่าจะเป็นการวางแผนที่ดีของอาร์เตต้านั่นแหละนะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งในคนละตำแหน่งกับดีแคไลท์นะครับนี่คือเหตุผลที่เซ็นสัญญากับฮาเวิร์สผมไปตามมาให้นะครับในเดอะไทม์นะครับแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโทมัสปาเต้นะครับก็ถ้าเกิดพลาดไรเนี่ยผมเชื่อว่าเก็บปาเต้แน่นอนนะครับแต่ โทมัสปาเต้นะครับบรรลุข้อตกลงกับยูเวนตุสเรียบร้อยเงื่อนไขส่วนตัวจบแล้วนะครับยูเวนตุสจะซื้อ 18-20 ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ 15-17 ล้านปอนด์ในราคานี้นะครับ แล้วก็เพียงพอละสำหรับการทุ่มเงินเขาไม่ไปซาอุดิอาระเบียนะครับทีนี้ใน Twitter ของโรมาโน่ก็คงอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละนะครับยูเวนตุสเองเนี่ยนะครับก็น่าจะคืออาจจะต้องเตรียมคือซาอุเขาซื้อแพงนะ ซาอุเขาซื้อ40ล้านยูโรอะแต่ว่า ยูเวนตุสซื้อ18ล้าน20ล้านยูโร ไปซาอุเนี่ยแพง2เท่าแต่ตัวเขาไม่ไป ยูเวนตุสกำลังรออนาคตของลาบิโอกำลังจะออกอ่ะก็จะเอาปาเต้ไปแทนไง ทีนี้ยูเวนตุสนะครับก็น่าจะมีโอกาสปิดดีลโทมัสปาเต้ไม่ยากนะครับก็ตอนนี้ก็รอการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรอการ เขาข้อเสนอส่วนตัวจบแล้วไง ก็น่าจะไม่มีอะไรพลิกโผนะครับปาเต้ถ้าเกิดอาร์เซนอลไม่เก็บไว้นะเขาก็คำนึงถึงอายุด้วยเนาะ คำนึงถึงอายุปาเต้ด้วยนะครับเขาถึงขายไงแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับจะไปอยู่กับยูเวนตุสนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอเดน ลาบิโอนะครับนี่แหละครับทำไมปาเต้ถึงไปยูเวนตุสนะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับข้อเสนอของเอเดน ลาบิโอเนี่ยอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบนโต๊ะเหมือนกันคือเขาเป็นฟรีเอเย่น และอาร์เซนอลก็มีข่าวว่าสนใจนะครับแต่รายงานจากฟุตเมคาโต้เขาบอกว่าราบิโอนะครับ ตอนนี้นะครับเขาก็จะออกจากยูเวนตุสในวันที่ 30 มิถุนายนรออีกนิดนึงปาเต้จะไปแทนเมื่อกี้ผมทำข่าวปาเต้ไปละ ทีเนี้ยราบิโอเนี่ยนะครับมีหลายทีมสนใจมาก โดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับข้อเสนออยู่บนโต๊ะแล้วแอตเลติโกมาดริดนิวคาสเซิลแล้วก็อาร์เซนอลด้วยแต่อาร์เซนอลเนี่ยไม่ชัดเจนเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าเขามีดีลของโมเสสไคเซโดกับซูบิเมนี่ไง แต่เป็นดีลที่เซ็นฟรีได้นะครับก็ต้องรอดูเหตุการณ์เปลี่ยนเนาะรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอเล็กซ์การิโดนะครับอเล็กซ์การิโดคือใครนะครับก็เป็นนักฟุตบอลที่เล่นตำแหน่งกองกลางของสโมสรบาร์เซโลนาอเล็กซ์ การิโดเนี่ยนะครับอายุ 19 ปีนะครับกองกลางของบาร์เซโลนาจูเวเนลเอเขาแบ่งออกเป็นจูเวเนลเอนะครับไม่รู้คืออะไรนะ ทีเนี้ยอาร์เตต้าจับตามองนักเตะที่เล่นกองกลางรายนี้เล่นปีกก็ได้นะครับ จริงๆอ่ะนะครับนักเตะคนนี้นะครับเขาเล่นในเกมชุดใหญ่ที่ชนะเอลเช่ 4-0 ในเดือนเมษายนเนี่ยเด็กคนนี้ไปเล่นนะครับ เขาก็รู้นะครับค่าฉีกสัญญาของเด็กวัย 19 ปีคนนี้คือ 345.2 ล้านปอนด์ 400 ล้านยูโรอ่ะ คือใครเซ็นกับบาร์ซ่าเนี่ยเขาผูกสัญญาเงื่อนไข ฉีกสัญญา 400 ล้านยูโรเลย อาร์เซนอลคือไม่มีใครจ่ายหรอกแต่นักเตะส่วนใหญ่จะถูกผูกด้วยเงื่อนไขอย่างเงี้ยนะครับ กาลิโดเนี่ยนะครับก็ อยากจะขึ้นชุดใหญ่บาร์ซ่านะครับเขาบอกว่าเก่งกว่าเปดี้อีกนะเก่งกว่าเปดี้อีกแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นนะครับ และทีนี้นะครับวันนี้นะครับอาร์เซนอลจับตาดูสถานการณ์ของเด็กคนนี้อยู่นะครับยังไม่มีการยื่นข้อเสนอซื้ออะไรรอดูกันนะครับจำชื่อนี้ไว้นะครับ ชื่อว่าอะไรนะอเลสกิเลโดอากาลิโดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอามาดูโอนาน่ากันนะครับล่าสุดนะครับโอนาน่ากับเอเวอร์ตันนะครับเอเวอร์ตันปักธง55 ล้านปอนด์นะครับสโมสรอาร์เซนอลกับสโมสรเชลซีนะครับก็สนใจนะครับโอนาน่านะครับไม่ใช่โอนาน่าประตูนะโอนาน่ากองกลางของเอเวอร์ตันนะครับเวลานี้นะครับตามรายงานจากฟุตบอลลอนดอนนะครับรายงานว่าเชลซีพร้อมที่จะฟื้นดีลนี้แต่เขาจะปิดดีลของโมเสสไคเซโดให้ได้ก่อนนะครับและอย่างหนึ่งเนี่ยเชลซีเนี่ยกำลังขายผู้เล่นออกไปเยอะมากในขณะที่ถ้าอาร์เซนอลเนี่ยพลาดดีลของดีแคไรส์นะทางเลือกของไคเซโดจะมาก่อนที่จะมานักเตะรายนี้นะครับ55 ล้านปอนด์ในการฉีกสัญญานะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจอร์จินโญ่กันนะครับล่าสุดนะครับก็ปฏิเสธนะครับที่จะกลับไปเล่นในกัลโช่ซีเรียอานะครับจอร์จินโญ่นะครับ12ล้านปอนด์นะครับเขาปัจจุบันนี้นะครับได้เล่น9นัดตัวสำรอง5นัดในฤดูกาลที่แล้ววันนี้นะครับสัญญาจอร์จินโญ่เนี่ยเซ็นมาอยู่กับอาร์เซนอลแค่18เดือนแน่นอนอาร์เตต้ายังเก็บเขาไว้นะแต่รายงานนะครับเขาบอกว่าจอร์จินโญ่วัย31ปีนะครับก็น่าจะเล่นฤดูกาลนี้คือลอง test ร่างกายไปก่อนคือเล่นไปก่อนแล้วก็ถ้าเกิดดีต่อยังคงเล่นได้แบบสม่ำเสมอนะเขาอาจจะต่อสัญญากับอาร์เซนอลนะครับก็จอร์จินโญ่ยังมีโอกาสเปิดกว้างคือมันยังมีบวก1ปีไว้ support จอร์จินโญ่ด้วยนะครับจอร์จินโญ่มีความสุขในการใช้ชีวิตในลอนดอนเนี่ยถ้ามีความสุขคือเกมเลยนะครับเขายังมีความสุขในการเล่นฟุตบอลแล้วก็อยู่ในลอนดอนอยู่นะครับแจ้งให้กับแฟนอาร์เซนอลทราบตามนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับเป็นเรื่องราวของเอ็ดดี้เอ็นคาเทียนะครับล่าสุดนะครับอาร์เซนอลยังคงขายเอ็นคาเทียอยู่นะครับ ในสื่อต่างประเทศรายงานว่าเอ็ดดี้เอ็นคาเทียนะครับได้เล่นในฤดูกาลที่แล้ว39นัดก็จริงอยู่นะครับแต่เขายิงได้9ประตู3แอสซิสต์ถือว่าน้อย วันนี้นะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าตามรายงานจาก The Independent นะเขาบอกเลยว่าเอ็นคาเทียนะครับกับโบโลกุลเนี่ยอนุญาตแล้วนะครับให้ย้ายได้เอ็นคาเทียกับโบโลกุลเนี่ยโบโลกันเนี่ยนะครับให้ออกได้ อาร์เซนอลจะไม่ยอมรับเงื่อนไขที่ข้อเสนอที่ต่ำคือราคาน้อยอ่ะอีกอย่างหนึ่งอาร์เซนอลเซ็นสัญญากับคายฮาเวิร์สมาเล่นกองหน้าแล้วนั่นก็หมายความว่าเอ็นคาเทียกับโบโลกันเตรียมหาทีมใหม่ได้เลยนะครับโดยมีนิวคาสเซิลกับแอสตันวิลล่าสนใจนักเตะ2รายนี้อยู่นะครับแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลนะครับในช่วงกลางวันนะครับเกือบนั่นแหละประมาณบ่ายเที่ยงกว่านะครับจะบ่ายโมงแล้วเนี่ย บทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของยูเลียนทิมเบอร์นะครับวันนี้คาดการณ์ว่าอาร์เซนอลจะผลักดันให้ดีลของทิมเบอร์ปิดไปเลยนะครับช้าสุดคือพรุ่งนี้นะครับก็ตกลงรายละเอียดส่วนตัวเงื่อนไขส่วนตัวจบไปหมดแล้วนะครับก็จริงๆแล้วรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยเอาไว้ให้มันชัดเจนก่อนแต่ปิดดีลได้เนี่ยมันปิดแน่นะครับ ส่วนเรื่องราวของดิแคไรส์ครับก็น่าจะไม่แมนซิตี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเขาน่าจะปิดดีลไรได้นะครับไปเอาแชมป์ยุโรปไปเล่นแชมป์สโมสรโลกไปวุ่นไม่ใช่วุ่นวายนะไปผจญภัยไม่ใช่ไปวุ่นวายนะไปผจญภัยในอีกระดับหนึ่งนะครับดิแคไรส์ก็ไม่น่ามีอะไรพลิกโผนะอ่ะเอาง่ายๆบทบาทสมมติเนี่ยเป็นเราเราจะไปไหม แค่นั้นเองนะครับ เรื่องเราถ้าเกิดอาร์เซนอลพลาดดีลของดิแคไรส์เนี่ยเขาจะไปเซ็นสัญญากับโมเสสไคเซโดทันทีซึ่งเชลซียังปิดไม่ได้นะ และอย่างหนึ่งเขาปิดดีลไลท์ไม่ได้เพราะเขาต้องการเงิน100ล้านปอนด์บวกส่วนเสริม15ล้านปอนด์มันก็โหดเหมือนกันในใครจะไปจ่ายได้ล่ะลิเวอร์พูลผมมองตาปิบๆเลยแล้วก็การจะขายปาเต้เนี่ยนะครับคือเขาจะขายปาเต้20ล้านยูโรอะทีมในซาอุขอซื้อ40ล้านยูโร ถ้าไม่ได้ไลท์นะอาร์เซนอลจะเก็บปาเต้ และจะเซ็นสัญญากับไครเซโดแล้วก็ซื้อรื้อฟื้นดีลของซูบิเมนี่ฉีกสัญญา53ล้านปอนด์ แล้วก็เรื่องราวของเคนนะครับแล้วก็เคนเนี่ยก็คงไม่มาอาร์เซนอลหรอกเพราะเขาเซ็นสัญญากับไคฮาเวิร์สแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องราวของปาเต้เนาะจะไปอยู่กับยูเวนตุสตกลงรายละเอียดส่วนตัวจบแล้วนะครับอาร์เซนอลสามารถเซ็นฟรีราบิโอได้แล้วก็สนใจอเล็กกาลิโดนะครับกองกลางของบาร์เซโลนาวัย19ปีค่าฉีกสัญญา400ล้านยูโรแล้วก็สนใจนะครับตอนนี้นะถ้าเกิดพลาดกองกลางเนี่ยยังมีอามาดูโอนาน่ากองกลางของเอเวอร์ตันที่อาร์เซนอลสนใจอยู่จอร์จินโญ่ไม่ย้ายนะครับยังคงมีความสุขกับอาร์เซนอลนะครับมีชีวิตที่มีความสุขที่ลอนดอน แล้วก็ โบโลกันกับเอ็นเคเทียต้องขายนะครับเพราะเซ็นสัญญากับฮาเวิร์สมาแล้วนะครับ เรื่องราวของอาร์เซนอลทั้งหมดหมดแล้วนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลทั้งหมดในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ